ผิด ดูหมิ่นปริยัติ ว่าเป็นเรื่อง เพ้อเจ้อ แล้วก็ยกย่องสรรเสริญปฏิบัติ ตัวเองปฏิบัติอะไรได้เคร่งครัดสักนิดก็ยกย่องกันทับถมไอ้นักศึกษาปริยัติ ที่เรียนอย่างมากมาย ข้อนี้ขอให้แบ่งกันโดยเด็ดขาดเถิดว่าถ้าเป็นนักปริยัติมีหน้าที่อย่างปริยัติมีหน้าที่เป็นนักปริยัติก็ต้องเรียนให้หมด ให้เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาแก่นักปฏิบัติ ให้จนได้ให้ครบถ้วนให้เพียงพอ พระป่าพวกพระป่าใช้คำอย่างนี้ ชอบดูถูกพระเมือง ว่า มีแต่ปริยัติไม่มีปฏิบัติ ถึงกับว่าไม่มีประโยชน์อะไร นั่นหารู้ไม่ว่าปริยัตินั่นคือรากแก้วของพุทธศาสนา ถ้าไม่มีปริยัติแล้วมันจะปฏิบัติได้อย่างไร นั้นจึงต้องมีปริยัติอย่างน้อยตามสมควรแก่การปฏิบัติเท่าที่จะปฏิบัติเท่าไร มันต้องมีความรู้ สำหรับจะปฏิบัติเท่านั้น ส่วนข้อที่เขาบางคนเรียนแต่ปริยัติมากเกินไปไม่มีการปฏิบัตินั่น มันก็เป็นเรื่องของเขาที่ว่าเขาจะทำหน้าที่เฉพาะส่วนนั้น จะค้นคว้าศึกษารวบรวมมาไว้ให้พร้อมเพรียงและพร้อมในส่วนที่เป็นปริยัติ นักปฏิบัติจะมาขออะไรก็เมื่อไรก็ได้เท่าไรก็ได้อย่างไรก็ได้ตรงไหนก็ได้ นี่เรื่องปริยัติไม่ควรจะดูถูกว่าเป็นเรื่องเฟ้อหรือเป็นเรื่องเหลือเฟือหรือเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์แต่มันเป็นรากแก้วของศาสนา เมื่อการปฏิบัติมันสูญหายไป เพราะมันเป็นสิ่งที่รักษาไว้ยาก เรื่องปริยัติมันก็ยังอยู่เพราะมันรักษาไว้ง่าย มันขีดเขียนจารึกจดจำอะไรอะไรไว้ได้มันก็ยังอยู่ เมื่อหลักปริยัติยังอยู่ก็ปฏิบัติกันใหม่การปฏิบัติมันก็กลับมา ถ้าไม่มีปริยัติอยู่เป็นหลักฐานเป็นพื้นฐานเป็นรากฐาน การปฏิบัตินั่นแหละ มันจะเขวไปเขวไป จนออกนอกลู่นอกทาง หรือว่าเผอิญมันสิ้นสุด ลงไป มันก็เป็นการสูญหมด กลับมาไม่ได้ เพราะไม่มีหลักปริยัติยืนอยู่สำหรับเป็นหลักเกณฑ์ ส่วนผลของการปฏิบัติก็ไม่ต้องพูดถึง ผลของการปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ การปฏิบัติมันขึ้นอยู่กับปริยัติ นั่นจงให้เกียรติหรือให้คุณค่าหรือให้ความเคารพนับถือ ต่อสิ่งที่เรียกว่าปริยัตินั่นให้ตรงตามความเป็นจริง อย่าให้เกิด ความ ไม่เป็นธรรมขึ้นมา มันจะทำลายหมด มันจะทำลายหมด เนี่ยโชคดีพระพุทธศาสนามีหลักปริยัติ อย่างแน่นแฟ้นมั่นคงหมดไม่ได้ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้แล้วมันก็หมดไม่ได้ เพราะมีการจารึกเป็นตัวอักษรหลายชาติหลายภาษาพิมพ์ไว้มากมายหลายพันหลายหมื่นฉบับ แม้ว่า ระเบิดปรมาณูจะลงมาทำลายเสียเป็นส่วนมาก ยังเหลืออยู่สักฉบับเดียวเท่านั้นแหละมันก็จะเอา เป็นคู่มือสำหรับศึกษา และปฏิบัติสืบต่อกันไปได้ขอแต่ให้ คัมภีร์ปริยัติยังเหลืออยู่ก็แล้วกัน ที่นี่มันก็เป็นปัญหาบ้างเหมือนกันคือบันทึกทางปริยัตินี่มันเปลี่ยนแปลงได้โดยบุคคล เมื่ออยู่ในมือของบุคคล ที่เขา สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมันก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ ดังนั้นมันมีแต่จะมากออกไปมันไม่มีทางที่จะหด สั้นหรือน้อยลง มันมีแต่จะมากออกไปมากออกไปข้อนี้ไม่เป็นไร มันจะมีการทดสอบอยู่ในตัวพระปริยัตินั่นเองว่าปฏิบัติอย่างไรดับทุกข์ได้ เมื่อสงสัยก็ลองดู ลองปฏิบัติดูเมื่อดับทุกข์ได้ก็นับว่าถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านก็มองเห็นประโยชน์อันนี้ ท่านจึงกล่าวข้อความว่าไม่ต้องเชื่อ โดยอ้างว่ามีอยู่ในปิฎกหรือในพระไตรปิฎก แต่ให้ยึดถือเป็นหลักที่ว่าเอามาพิจารณาดูแล้วดับทุกข์ได้แล้วมันก็ใช้ได้ คือลองปฏิบัติดูถ้าเห็นว่ามีข้าวเงื่อนที่จะดับทุกข์ได้ก็ลองปฏิบัติดู ท่านปฏิบัติดูแล้วมันดับทุกข์ได้มันก็ยึดเอาเป็นหลักแล้วก็ปฏิบัติกันให้จริงจัง สิ่งที่เรียกปฏิบัติก็ยังคงมีอยู่ อย่างถูกต้องสำหรับจะดับทุกข์ได้อยู่นั่นเอง ที่ปริยัติที่เฟ้อที่เหลือเฟือออกไปมันก็ช่างมันก็ช่วยไม่ได้มันป้องกันไม่ได้ที่จะไม่ให้มีอะไรเพิ่มเติมลงไปโดยน้ำมือของบุคคลที่เป็นคน ธรรมดาสามัญ หรืออยากจะ แสดงฝีไม้ลายมืออะไรมากมากไปกว่าเดิมแก้ไข เพิ่มเติมคัมภีร์ปริยัติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีได้แต่ก็ไม่เป็นไร มันมีเครื่องกรองมีเครื่องคัดเลือกตามหลัก ที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ให้ ที่เรียกกันทั่วๆไปว่าหลักกาลามสูตร เป็นหลักที่ทุกคนควรจะสนใจอย่างยิ่ง เป็นเครื่องกรอง ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่หรือไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนั่นออกไปเสียให้หมด นี่เป็นหลักสำหรับอาศัยทดสอบหาความจริง หาความเชื่อที่ถูกต้องหา การปฏิบัติที่ถูกต้องได้ นี่เรียกว่า ไอ้เรื่องปริยัตินี่มันต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ คือมันมีแต่จะมากออกมากออก ตามเหตุการณ์ที่เป็นมาแล้วแต่หนหลังครั้งแรกมันก็ไม่มากมายอะไร เท่าที่ทำสังคายนา ต่อมามันแตก แตกพวกแตกหมู่ออกเป็นนิกายนิกายนิกายต่างๆก็เพิ่มเติมกันตามที่เห็นควร ของนิกายนั้น พอมารวมกันเข้ามันก็มากมายเหลือเกิน แต่ว่ามันจะมีใจความที่ถูกต้องอยู่ ส่วนหนึ่งเสมอไปแหละ เช่นเดี๋ยวนี้แม้จะมีหลายนิกาย แต่หลักเกณฑ์เรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั้นมีอยู่เป็นหัวใจของทุกๆนิกาย ทุกๆนิกาย ส่วนเรื่องอื่นจะเพิ่มเติม